Untold History เรื่องเล่านอกประวัติศาสตร์ วันนี้พากันมาที่ย่านสำเพ็งอันวุ่นวายใจกลางกรุงเทพมหานคร มีวัดเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ วัดนี้ชื่อว่าวัดจักรวรรดิราชาวาสหรือที่คนเรียกกันทั่วไปว่า วัดสามปลื้ม ว่ากันว่าวัดสามปลื้มเคยเป็นที่อาศัยของจระเข้กินคนตัวหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงจนเป็นตำนาน ย้อนกลับไปเมื่อกว่า100 ปีก่อน ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แถววัดสามปลื้มนี้มีจระเข้ยักษ์ตัวหนึ่ง ว่ากันว่ามันมีตาข้างเดียว และเคยลากคนลงไป กินในน้ำหลายศพแล้วจึงได้รับฉายาว่าไอ้บอด เสียงล่ำลือถึงความดุร้ายทำให้คนแถวนั้นพากันหวาดกลัว แล้ววันหนึ่ง พระภิกษุในวัดนี้เองก็บุกป่าฝ่าดงเข้าไปจับไอ้บอดได้สำเร็จ แต่แทนที่จะฆ่า พระกลับนำมาเลี้ยงไว้ที่วัด ใส่บ่อไว้อย่างดี ให้อาหารทุกวันจนมันสงบลง และอยู่ในวัดกลายเป็นเด็กวัด และตายไปตามธรรมชาติ ทุกวันนี้วัดสามปลื้มยังมีบ่อจระเข้อยู่จริง และมีจระเข้อยู่ในนั้นด้วย เลี้ยงโดยพระและบ่อจระเข้นี้กลายเป็นแลนด์มาร์คแปลกๆของนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม บางคนบอกว่าวิญญาณไอ้บอดยังคงเฝ้าวนเวียนอยู่ในวัดแห่งนี้ ไม่เคยออกไปไหนเลยตั้งแต่วันนั้น จากสัตว์ร้ายกลายเป็นตำนาน จากจระเข้กินคนสู่ผู้เฝ้าวัดใจกลางย่านการค้ากรุงเทพมหานคร คุณล่ะ กล้าไปดูมันด้วยตัวเองไหม ถ้าไม่กล้าเราเอาภาพมาให้คุณได้ดูแล้ว และถ้าว่างก็แวะไปเยี่ยม พี่จระเข้ที่วัดสามปลื้มวัดจักรวรรดิราชาวาสได้เลย